แกงน้ำเต้าอ่อน ใส่ปลาทูเจ้า วันนี้อาหารเหนือคุณพรเจ้า บ้านคุณพรทำทานเองค่ะ มารับชมดูคลิปนี้ได้เลย แล้วก็ทำตามคุณพรได้ง่ายๆเลยค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาแล้วอาหารเหนือคุณพรเนาะ วันนี้คุณพรแกงน้ำเต้าอ่อนใส่ปลาทูเจ้า วันนี้ก็เอาน้ำเต้ามาล้างความสะอาด ล้างปอกเปลือกเป็นชิ้นๆ พอคำแบบนี้เลยเจ้า แล้วก็เตรียมปลาทูค่ะ วันนี้คุณพรใส่หนึ่งตัวค่ะ กินไม่หมดทานคนเดียวก็ใส่หนึ่งตัวก็พอค่ะ แล้วก็ชะอมค่ะ แล้วก็พริกเครื่องแกง กระเทียม หอมแดง และก็พริกสดค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกกันค่ะทุกคน ทำง่ายๆคุณพรอร่อยด้วยค่ะ มาโขลกน้ำพริกกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตำน้ำพริกเสร็จแล้ว เราก็มาตักน้ำแกงกันได้เลยค่ะ อย่าลืมน้ำล้างครกด้วยนะเจ้า แล้วก็เพิ่มเติมลงน้ำเปล่าลงไปเจ้า รอจนน้ำแกงเดือดแบบนี้ก่อน เราก็ใส่พริกเครื่องแกงลงไปได้เลยค่ะ ทุกอย่างที่เราต้มเวลาเราแกง รอให้น้ำเดือดก่อนใส่เครื่องพริก จะทำให้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ กลิ่นเครื่องจะได้ออก หอมๆเลยค่ะ น้ำเดือดอีกรอบเราก็ใส่เป็นน้ำเต้าอ่อนลงไปได้เลยค่ะ คุณพรปอกเปลือกด้วยนะ อย่าลืมนะคะทุกคน ปอกเปลือกก่อนทุกครั้งในการแกงค่ะ เป็นน้ำเต้าอ่อนเนาะ จะทำให้นิ่มอร่อยมากเลยค่ะ รอจนน้ำเต้าสุกแบบนี้เลยเจ้า น้ำเต้าสุกแบบนี้แล้ว เราค่อยใส่ปลาทูลงไปได้เลยเจ้า เพราะว่าถ้าน้ำเต้าเรายังไม่เปื่อยเราใส่ปลาทูไป เดี๋ยวปลาทูเราจะเละ รอจนเปื่อยนิ่มก่อน ตอนนี้คุณพรก็ดูน้ำเต้าสีใสแล้วก็สุกแล้ว เราก็ใส่ปลาทูลงไปได้เลยเจ้า ใส่ปลาทูลงไปสักพักก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมเพิ่มเติมด้วยเครื่องปรุงต่างๆค่ะ ตอนนี้เรามาปรุงรสปรุงแต่งกันได้เลยค่ะ คุณพรขาดไม่ได้เลยต้องมีค่ะ ผงนัวปลายช้อนค่ะ แบบนี้ค่ะ เพื่อความอร่อยยิ่งขึ้นกลมกล่อมนัวนัวอย่างอี้เลยเจ้า มาต่อไปก็ใส่เป็นน้ำปลาเพิ่มค่ะ ใส่น้ำปลาเพิ่มลงไป คุณ คุณพรกินน้ำปลานะ แกงเหนือทุกเมนู ไม่ใส่ปลาร้า แต่ถ้าเป็นบางคนก็ใส่นะ แต่คุณพรไม่ใส่นะคะ ปลาร้า ปลาร้าจะใส่จะจอวกาศเลยเจ้านะคะ กับแกงหน่อไม้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ชะอมลงไปได้เลยเจ้า ใส่ชะอมลงไปก็เหมือนทุก ทุกครั้ง ทุกครั้งที่เราใส่ชะอมอย่าใส่นานค่ะ ใส่ดูสีจากก่อนที่เราใส่จะเป็นสีเขียวอ่อนใช่ไหม รอเราใส่สักพักจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ แบบนี้ก็สุกสมบูรณ์แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ สุกแล้วค่ะ มารับประทานข้าวกับคุณพรนะ ขอบคุณทุกท่านในการรับชมมากๆเลยค่ะ วันนี้ทำง่ายไหมคะ ลองไปทำกับคุณพรนะ หาซื้อได้ไม่ยากเลยค่ะ น้ำเต้า น้ำเต้าขายถูกตลาดมากมายเลยค่ะทุกคน ซื้อลูกสองลูกก็แกงได้เป็นหม้อเลยเจ้า ลวกกับน้ำพริกก็อร่อย นึ่งกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ หรือใครจะมาแกงส้มก็อร่อยค่ะน้ำเต้า ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว คุณพรก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์คุณพรเยอะๆ กดหัวใจให้คุณพรด้วยนะ กดหัวใจรัวๆเลยนะเจ้า วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะเจ้า บ๊ายบาย